แพนแพนตื่นได้แล้วเพื่อน แพน เช้าแล้วตื่นได้แล้วไปออกกำลังกายกัน
อืม อืม
ไปออกกำลังกายกัน
โอ้โหเพื่อน
เช้าแล้วเนี่ย
เช้าเลย
ไปออกกำลังกาย
ไม่เติมพลังอะไรเลย
นี่ไงเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันไป
ได้5 นาที
ได้ไป เดี๋ยวไปหาอะไรกินเดี๋ยวไปทำอะไรกินรอนะ
ได้ไป ไปก่อนเลยเพื่อนเดี๋ยวก็ตามไป
โอเคเพื่อน
ขอ5 นาทีนะ
โอเค มาเรามาดูกันว่าในตู้เย็นของมันมีอะไรกินบ้างมาทำอะไรให้มันกินกันดีกว่ามา
ทำอะไรกินวะเพื่อน
เนี่ยว่าจะทำไข่ให้กินเพื่อนใส่แครอทด้วย
โอ้
อยากกินเป็นเมนูอะไรดีมีพริกหยวกด้วยเนี่ย
อยากกินแบบ scramble egg ได้ปะ
ได้ ได้มึงช่วยกูทำด้วยนะ
อือหือ
มามามาทำกัน
นี่ เชฟกายหั่นผัก นี่ มา เราต้องแบบมือโปรหน่อยละตัดไปเลยป่ะตัดไปเลยป่ะ
ได้
ทุกคนไปกันแล้วนะเดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยนะดูดูดูเอ้ยเอ้ย นี่นะครับเราก็จะมา ลองกินไข่เจียวที่ เชฟกายทำนะฮะดูสิครับทุกคนน่าทานไหม มาเดี๋ยวพอเราทานเสร็จเนี่ยวันนี้เราจะไปออกกำลังกายกันนะครับทุกคน นี่เดี๋ยววันนี้เชฟกายเราก็จะพาออกกำลังกายด้วยนะฮะเป็นเทรนเนอร์อีกฮะเดี๋ยวเรากินเสร็จเนี่ย เราไปออกกำลังกายกันนะครับเดี๋ยวตัดไปต่อออกกำลังกายกันดีกว่าไป นี่นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ยิมกันแล้ว นี่เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพา workout ครับ ไปกายเราลุยกันเลย
ไป
ไปอย่างแรกเรา warm ร่างกายกันเราจะมาทำท่า warm กันนะครับ นี่นะครับอันนี้คือการยืดสะบักนะครับเราจะทำสัก15 ทีนะครับ3 เซต ครับเราก็จะมาเล่น weight กันนะครับเราจะมาเล่น shoulder press นะครับ นี่พอ15 ที3เซตครับ หลังจากเราเล่น weight แล้วนะครับเราก็จะมาปั่นจักรยาน 30 นาที
นี่นะครับแล้วก็มาปั่นจักรยานกัน
ใช่วันนี้เราจะมาปั่น fixed gear กันนะครับ ซึ่งสถานที่วันนี้ที่เราจะมาปั่นก็คือมหาลัย มหิดลครับ ไปพร้อมแล้วไปดูกันเลย ไปเพื่อน let's go ปั่น ก็วันนี้นะครับก็ หลังจากการปั่นมานะครับก็ประมาณชั่วโมงนึงนะครับ ในมอมหิดลก็รู้สึกไงเพื่อนตอบสิ
เหนื่อยมากเหนื่อยไหม
เหนื่อย
นิดนึง
นิดนึงฮะไม่ก็ไม่นิดแต่ครับพาปั่นเยอะมากเลยครับ
<laughs> มอกว้างมากใช่ไหม
ก็ ใช่ แต่วันนี้ก็อากาศเนี่ยก็ สบายเนาะ
ใช่ ใส่เสื้อตัวนี้รู้สึกว่าแบบ
ไม่ร้อนมากเกินไปใช่
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ไป เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไป